ท่านเป็นเสียงข้างน้อยผู้มีพระคุณท่านจะเอากับท่านไหมวันดีก็ค้ำท่านวันไม่ดีก็จิกท่านท่านก็จะซีเรียสท่านไม่กล้าผ่านงานสภาหรอกนี่คือปัญหารัฐบาลเสียงข้างน้อยมันจะไม่มีความกล้าหาญที่จะขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญสำคัญเพราะนั้นข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ยผมก็เลยเห็นใจนะข้าการก็จะเกียร์ว่างสภาก็จะจ้องจับผิดท่านท่านทำอะไรปั๊บเอาเรื่องเข้ามาสภาถ้าไม่เห็นด้วยท่านก็เดินไม่ได้วันนี้สังคมจับตาแล้วว่าเมื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาประเทศไม่ได้ท่านก็จะหันมาทำทางลัดที่ทุกคนระแวง4 เดือนต่อไปนี้เพื่อ4 ปีข้างหน้าก็จะเกิดการแก้ปัญหาตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็จะมาเข้าร่องที่ทุกคนระแวงก็คือกลัวว่าท่านจะมายุ่งเกี่ยวกับหัวสวเขากระโดงและสกายนายท้ายที่สุดสิ่งที่เราคิดว่ากลัวก็คือในที่สุดก็จะเบี้ยว MOA กันถ้าเบี้ยวจริงมันก็บัวแรงน้ำสุดท้ายไม่ได้อะไรโดยเฉพาะเรื่องรัฐธรรมนูญผมต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันพอพรรคน้องๆเพื่อนๆเขาเอาเรื่องรัฐธรรมนูญมาผูกมัดกับการตั้งนายกก็มองเห็นเจตนาดีอยู่ว่าเขาก็จะใช้โอกาสนี้มัดแต่ผมดูไปดูมามัดไม่อยู่แล้วแก้ไม่ได้แน่แล้วสุดท้ายก็จะไม่ได้อะไรเลยทั้งแก้ปัญหาประเทศทั้งรัฐธรรมนูญทำไมผมบอกว่าแก้ไม่ได้รัฐธรรมนูญท่านฟังนะผมดูในคำนโยบายแล้วเนี่ยเขียนแบบไม่พูดเต็มปากเต็มคำก็เลยมีคนสงสัยถามนายกท่านรองนายกบวรศักดิ์ก็มาตอบพอท่านมาตอบชัดเลยว่า4 เดือนนี้ไม่ได้ทำหรอกจะไป kick off นับหนึ่งกันตอนวันเลือกตั้งเพราะจะไปทำประชามติวันนั้นวันนั้นคือวันเลือกตั้งทำรัฐธรรมนูญนะมันเกิน4 เดือนไปแล้วไปทำประชามติถ้าประชามติผ่านก็จะมีขั้น2ขั้น3ต่อไปถ้าไม่ผ่านจบข่าวล่มสลายถ้าแม้ผ่านก็จะไปดูร่างไปดูสสรเอายังไงแม้ผ่านมีสสรไม่รู้สสรวันนั้นใครมีอำนาจจะเอาใครเข้ามาจะล็อกไหมจะเป็นสีอะไรวันนี้ก็วิตกกันเพราะนั้นเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยฟังไปฟังมาแล้วมันจึงเป็นเรื่องที่ห่างไกลความเป็นจริงมาก